สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับก็แม่จิมนะครับ มาลดผักไว้ให้ก็ลืม ลืมเลย น้ำท่วมแปลงเลยครับ <laughs> เหมือนแม่จะทำเหมือนแม่จะทำดำนาอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ผักน้องนิวก็ นี่ครับ น้องแม่จิมลืม เดี๋ยวจะระบายน้ำออกนะครับ เปิดน้ำแล้วก็ลืมไปเลยนะครับ <coughs> ก็เอามาดูนะครับว่าจะเก็บอะไรไปกินกับปลาเผานะครับ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ ฝักใหญ่มากเลยนะครับ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็มะละกอเมื่อวานก่อนก็กินไปสองลูกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ มะละกอนี้เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะครับ กินแล้วก็อร่อย อร่อยนะครับ มันจะหวาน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 ไม่มากนะครับ มันจะหวานหวานพอดีพอดีนะครับ นี่เป็นมะละกอครับ บักฮุ่งเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักฮุ่งนะครับ บักฮุ่ง นี่ อันนี้ก็ใกล้จะสุกอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ รอกินสุกนะครับ ช่วงนี้ตำไม่หวานไม่ไหวแล้วนะครับตำเยอะแล้ว ก็จะกินสุกบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> วันนี้เมื่อวานนี้ก็ช่างก็ก่อเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะฉาบนะครับ วันนี้ก็จะฉาบนะครับ ได้มาเพิ่มอีกห้องนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นงานงานฉาบนะครับบอกของวันนี้นะครับ อันนี้ก็ฉาบไปได้แล้วแผงหนึ่งนะครับ ฉาบไปได้แล้วแผงหนึ่งนะครับ มันมืดหน่อยนะครับ <coughs> ห้องนี้ก็เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็เดี๋ยวช่างก็จะฉาบวันนี้นะครับ <coughs> ส่วนเมื่อลืนก็ หรือวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูช่างมาช่วยขุดบ่อนะครับ ทำห้องน้ำตรงนี้นะครับ ทำห้องน้ำอีกสองห้องนะครับ น่าจะให้เสร็จก่อนพี่อุ๊บมานะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ ให้เสร็จก่อนช่วงเทศกาล อ่า <coughs> ปีใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ตุงเนาะ นะครับ ตุงสวยมากนะครับ ประดับไว้ที่โฮมสเตย์นะครับ ตุงนะครับ กระเป๋าตุงนะครับ กระเป๋าตุงแฟนตึมนะครับ เออไม่ใช่นะครับ กระเป๋าตุงน้องหมง น้องตังเอาไปใช้นะครับ <laughs> นะครับ ยิ่งตุงน้องหมงยิ่งตังยิ่งยิ่งชอบนะครับ สวยไหมครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปตามหานะครับ กลุ่มอาชีพการทำตุงนะครับ ว่าเขาทำกันที่ไหนบ้างนะครับ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือจุหมง จุหมงสตังก็ทำเป็นนะครับ จุหมงสตังก็ทำเป็นนะครับ ตุงนะครับ นี่สวยนะครับ ปัดผิวนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆวันนี้แดดออกจัดนะครับ แดดแรงดีนะครับ ชอบครับแบบนี้นะครับ อันนี้หมอกก็ยังไม่จางเลยนะครับ หมอกยังไม่จางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าช่องกาแฟกกอกนะครับ จะมีคลิปดีๆให้รับชมนะครับ โปรดติดตามในช่องกาแฟกกอกนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ช่องกาแฟกกอกและช่องคุณกีกาแฟกกอกก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ